ก็โอค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าวันหลังแบบเรามีแบบเอ่อโปรอะไรก็เดี๋ยวเชิญมาเป็น แต่งหน้าให้เรานะคะมาเป็นเป็นหุ่นนะคะ เดี๋ยวลง มาสคาร่าคิ้ว มันเหมือนคิ้วหงอกเลยอะ ไหนอะคะอ๋อลองลืมตาหน่อย อ๋อก็โอค่ะเก๋กู้นะคะ
วิงป่ะวิงป่ะวิงป่ะ
ก็โอนะคะ แต่
ที่รักมันมาเข้าเขาต้องเสียใจ
ไหนอะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะคะ หน้ามันแบบ ถ้า contour แบบเดี๋ยวต้องปัดตรงนี้ด้วยนิดนึงค่ะเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราแบบดูตอบตอบแก้มตอบนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเอา เอาที่ดัดขนตา
ยังยังหนีบตากูได้อ้วน หนีบตาไปเลยกูเจ็บค่ะกูย่านนวดซุมือเลยกูย่านไม่อ้วนหนีบจะหนีบได้ขอร้อง
ไม่หนีบค่ะไม่หนีบนี่นิดเดียวนิดเดียว
หนีบนิดเดียว โอ้ก็หนีบนิดเดียวเจ็บถ้าเกิดหนีบตอนใหญ่ๆไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่ไหมที่หนีบชำรุดแล้วนะ เอาตากูออกเลย
เอามันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่างจ้า
เหรอ
เออ
เมนบอกมันยังถึงมันบอก
จ้า เหรอ มันอยู่ข้างล่าง
อ้าว
เนื้อไม่ใช่
หรือ
จากการสันนิษฐาน ผมเบิ่งจากการสันนิษฐานก่อน โอ้ยสันนิษฐานเลย
อ๋อมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
จ้าอยู่ข้างล่างจ้า
เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ซับหน้าด้วยนะคะ
อย่างนี้จ้าเขาทำอย่างนี้จ้าได้จ้า
ซับหน้าทันทีนะคะ แล้วเรา
อ้วนได้แล้วจ้า
ลืมตาสิคะอย่าหลับตา
เสียเงินบ่ เล็กรูดเสียเงินบ่
เสียอย่างนะ
เล็กรูดเสียเงินบ่
เน็ตรูท
แม่นเคยรูดอยู่บ่
เออ เสียวเสียวเสียวแต่ข้างหนีบหนีบคอตาเสียวเสียว
อุ้มแบบรายเดือนไง
ลืมตาสิคะลืมตาโอ้หลับตาก็ได้ค่ะหลับตา
แบบรายเดือนคือว่ามันจะมีสัญญาณอยู่ตลอด ไม่ต้องเปิดปิดอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของเดือนใจ
ตา
ของของน้องอุ้มจ่ายเดือนละเท่าไหร่
อุ้มบ่รู้ว่าอันนี้อุ้มเพิ่งเปลี่ยนเป็นทูมูฟไงอุ้มเพิ่งบินแรกอ่ะ
วันวันก่อนเฮ็ดให้อุ้มกินเหล้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะคะ
รีบทำเลยกินเหล้าแล้ว
ยังก็ บอกเรื่องเดียวกันอยู่บ่ใส่เล็กนี่
ใช่
คนละอ่ะ
เลยงงอยู่ เลยงงอยู่
อันนี้เน็ตเลยเนาะ อีหยังก่อน
ใส่เหล็กกูบอกงงว่าใส่เหล็ก
อันนี้เอาคนนี้ถามเน็ตคนนี้บอกเน็ต เน็ต
งงอยู่
เดี๋ยวตู้ตู้นี่
ใส่ไม่ได้เดือนนี้
ตู้นี่สื่อสารไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะ
เอาไว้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 
เล็กรู้จะเสียเงินบ่
หน้าหน้ามันจะออกออกเหลืองเหลืองเพราะเราแต่งสีแดงโอ้นูดนะคะ
อุ้มนี้มาตอนแรก เน็ตหลุด <laughs> ครั้งครั้งแรกไม่ได้เสียแต่ว่าต่อไปจะได้
เอาปากแดงไหมคะ
เสียจักบาท
เชื่อละ สองร้อยหรือสามร้อยนี่แหละ
ใช่
โอ้
อุ้มเคยหลุดละครั้งหนึ่งแต่ว่าแกก็บอกคิดตังค์
เอา
กูนี่เราไม่ให้กินน้ำแน่
ใจแบบไหน
เขากินเหล้าดิ
สองครั้ง
เอาไฮไลท์นิดนึงค่ะจะได้วิงวิง
สองครั้งห้าพัน
หรือหรือยังไงคะหรือเอาเดี๋ยวเอาทีหลังก็ได้ค่ะ
เน็ตกูกูอยากกินเหล้าเลยดิกูถ่ายกินเหล้าเฮ้ยตอนไหนจะเสร็จวะตอนนี้กูลุ้นแล้วตอนไหนจะเสร็จวะ
ทำไมไม่กันคิวด้วยถึงจะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงทุนหมดโอ้โห
แบบ
คิวไอแบกมือไปเรียกอะไรโอ้ไอ้บ่รู้ไอ้ไอ้คนเลย
เอา
เด็กก็จะรู้สึก
หายไปไหนตลับมือ
ที่แรกก็ตัวว่าหักเข้าเขาเลยเสียใจ
บ่ บ่หักแล้ว
เออล่ะตัวตัวแต่เฮานะเขาเลยเสียใจ
เศร้ามากแล้ว
ที่แรกก็บ่เคยมักเข้าแล้วหูอยู่
เศร้ามากแล้ว
หกเจ็ด
จะนอกใจเฮา
ฟิลเตอร์ยังไง
ผู้ใดครับ
โดนแหละ
ผู้ใดนอกใจกับผู้ใด เขาบ่เคยมีหญิงใดเลย
บ่เชื่อ
มีตุกผู้เดียว
บ่แม่นต้องคนเนาะ
อืมไม่หายไปไหน อ้าวแล้วสาวพยาบาลที่ว่าล่ะ
เลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว
เออ
พร้อมเลิกทุกคน สำหรับตุก
เอาเอากระเป๋าตู้มาไหน ว่ะ
เน็ตหลุด
นอนลงก่อนค่ะนอนลงก่อน
รับค่าบอลอยู่ ไม่ได้ไปกินวันเราเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะเอาปากแบบเซ็กซี่หรือว่าจะเอาเป็นแบบ
เอาเซ็กซี่ใช่ไหมผู้หญิงเซ็กซี่อะ
โอเคค่ะโอเค นะคะ
ตายแล้ว ข้อมูล
เราเราไม่เอาเราไม่เอาโทนสีชมพูเราเราเอาโทนนูดค่ะอ๋อ
เดี๋ยวแต่งผิดแล้วก็ลบกูกลัวแล้วก็แก้กูไม่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนได้ไหมค่อยทำเออคิดก่อนคิดก่อนนิดนึง
ไม่ผิดค่ะ เดี๋ยวเอาปัดอายไลเนอร์ เอ้ยปัด มาคาร่า ถ้ายังไม่บอกให้ลืมตาอย่าเพิ่งลืมตานะเพราะว่ามันมันจะเลอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเรา เราดัดขนตาไม่ได้ว่า ตาคุณมันจะเป็นแบบ <laughs> จะว่ายังไงอะคิดเป็นภาษาไทยไม่ออก ตาหลุดบุก
แต่งมันก็ดูการว่ามีการเลย
ถ้าถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกแบบตาถ้ำ
หืม ถ้ำมองหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
<laughs>
โอ้ยพอดี ขนตาติด
โอ้แต่ขนตาพี่เท่แบบงอนนะ
ติดอายไลเนอร์ อันนี้ก็ของพื้นที่นะคะ เรา เราที่ที่ที่พูดมานี่คือเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะแต่คือแบบเออเราอยากบอกต่อว่าเออสินค้าเขาก็โอเคนะคะแบบ ราคาแบบสบายกระเป๋าเราเราไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้อะไรเลยนะคะคือเราก็
สามพันร้อยเลย
เราก็โฆษณา <laughs> เราก็โฆษณาตามแบบ
ค่าสุสานค่ะ
เออตามแบบ ประสิทธิภาพผลงานอะไรเราเคยใช้เราก็เลยแบบ
ทฤษฎีแล้วก็
อ่าเราพูดให้ได้แค่ไหนเราก็ได้แค่นั้นนะคะ
การ เป็นเรื่อง
จะตอนแรกจะดูหนักๆหน่อยนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันติดอายไลเนอร์ <laughs> มันจะแข็งๆนิดนึง
ลืมตาว่าขึ้นเลย
อย่าเพิ่งลืมตาเลยค่ะมันมันจะเลอะค่ะ แป๊บนึงนะคะ เอาแบบเซ็กซี่ให้ เดี๋ยวเอา ลิปสติกลิปสติก ลิปสติกเป็นตลับแบบนี้ อันนี้เขียนแขนสวย ใครนะ มันก็เลยจะแบบสวย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อ เซ็กซี่บายอัมนะคะ ก็คือถ้าปากไม่เจ๋งจริงๆก็ก็ไม่ได้ค่ะ แต่ก็ลองดูว่าปากคุณมันจะเข้ากับลิปนี้หรือเปล่านะคะ ดูแล้วไม่เท่าไหร่
อ๋อเมื่อวานนี้เจอที่ถามว่าวันเกิดวันนี้วันเกิด
ก็ก็โอค่ะ แต่ เอออันนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนกล้าใช้ต่อหรือเปล่านะคะ
อืม
ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
มีกำลังเจกูอะไรว่าเราแต่
อันอันนี้มันของที่รักของคุณค่ะ
อืม โอ้ดีรักรักกันรักกัน
ก็ แป๊บนึงค่ะยังไม่แดงพอ เราจะให้มันอัพอัพปากนะคะอัพปาก
เลย เลย เลย
จะให้ดูแบบเรียวปาก มันชุ่มฉ่ำข้างใน แล้วเม้มปากค่ะ
กลับไหม
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
กลับไหม
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะยังไม่ได้ contour เลยค่ะ อย่าเพิ่งกลับค่ะเจ้าของ contour ก็ก็ มันหวานหวานนะคะรู้สึกหวานหวานนะคะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เขาทำมาแบบเพื่อแบบ ส่วนมากแบบเราก็จะแบบเลียปากใช่ไหมคะแล้วลิปสติกก็จะแบบเออเข้าปากอะไรเงี้ยก็แบบ ก็เออก็เราชิมเข้าไปจะได้รสชาติดี
ว่าทีละเขี้ยวแห้ง
ไม่ไม่ต้องปัดแก้มนะคะ เพราะว่าเราเราเน้นแบบโทนนูดๆนะคะคือ
ใช่ใช่อะไรคือแป้งอุ้ย
เอาความจริงก็คือเราไม่มีบัตรออนนะคะ
อะไรคือแป้งล่ำ แป้งล่ำคือใคร
แป้ง แป้งลำกับอีนางเอกในหนังเรื่อง อันนั้นเลย อันนี้จะเป็น contour ทำให้หน้ามีมิตินะคะ
บอกเสียเงินแต่ถักไป ต่างวงกับหญิงอ่ะไป
ขาไผ่
เรียนนี้ไม่เคยได้หรอก
แก้แก้แก้แล้วอ้วน
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
เปาะคน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เราให้ตัวเจ้าของก็สีเขียวนี่
อีกแหละ
ยิ้มได้เด้อ
อีกแหละ พึ่งซักมันจะใส่เลย มึงมึงถามแบบ มึงถามแสดงนะผาสโตจะคล้องมาสีเขียวนี่มึงใส่มากี่เทื่อเหรอ
ให้ให้ของน้ำโอ้ มึงคือเป็นแนวนี้
น่า เลย
โอเคแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมยังใช้วันนี้
ผู้ใดเข้าห้องน้ำ
ไม่มี
คือเปิดไฟเป็นตู้เย็นเท่านั้น
เอาเธออาบน้ำด้วยบ่
โอเคค่ะโอเค ไหนกระจกอยู่ไหนคะ ที่คุณวางไว้อะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายเรา before after
เดี๋ยวเดี๋ยว นาฬิกากูเสียไปใช่ปะ